นี่แหละ พระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าให้ย้อนกลับมาหาดูตนเอง อย่าลืมตัว มองดูใจ ด้วยสติและก็ปัญญามองใจของตนเองแนวความคิดของตนเองสิ่งไหนที่มันเป็นธรรม ทางภายนอกก็ทำให้มันถูกต้อง ในการอยู่เรื่องการกับมีการเสียสละ เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันมีเมตตาต่อกัน พูดจาพาที เป็นสัมมาทิฏฐิคือคิดดีทำดีพูดดี อย่าไปคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีทำดีที่สุดนะ ขณะเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่สรุปแล้วก็คือมัน มันคนละพลิกฝ่ามือ พลิกคว่ำพลิกหงายนั่นเอง ความสุขในใจของพวกเราความสุขและความทุกข์มันอยู่ในจุดนั้น